สวัสดีค่ะเจอกับคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยที่เกียวโต อากาศประมาณ ยี่สิบห้า องศาสูงสุดก็คือ ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ แล้วก็วันนี้คุณพิงก็เป็นอากาศที่ดีมากก็เลยได้พาออกมาเที่ยวข้างนอกนะคะ ตอนนี้อยู่หน้า Family Mart แล้วก็วันนี้จะพาเที่ยวเกียวโตที่ใกล้ๆบ้านนะคะ พาลัดเลาะค่ะ มากับลูกชาย Lamborghini ชื่อน้องคุโรจังนะคะ คุโรจังนี่ไม่ต้องปั่นนะคะ คือแบบว่า แบบขับเหมือนมอไซค์ค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเฮาสิไป ซื้อของกันเด้อค่ะ เด้อ Family Mart แถวบ้านค่ะ ทุกๆคน เดี๋ยวเราก็จะไปกันนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เห็นแดงเป็นต่างงา สวยงามเนี่ยคือมหาลัยนะคะใกล้ๆบ้านเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวใกล้ๆบ้านคุณพิงเองค่ะ ไม่ไกลค่ะ เราไม่ไปไกลนะคะ วันนี้เพราะว่าเราจะไปซื้อของค่ะ นี่ค่ะ ไปกันนะคะ ออกเดินทางค่ะ ไปกันค่ะ โอ้ยตายแล้ว ไปกันนะคะ ถนนอ่าตรงนี้เป็นของจักรยานนะคะ ที่จักรยานค่ะ ตรงนี้ค่ะ ไปกันค่ะ เที่ยวเกียวโตเขตแถวบ้านคุณพิงค์นะคะ ค่ะ นี่คือมหาลัยนะคะ มาจากอ่า Family Mart ตัวตะกี้นะคะทุกๆคน ไปกันค่ะ ไปกัน มหาลัยชื่อเรียวโกกุค่ะเรียวโกกุ University หรือว่าเรียวโกกุไดโกกุค่ะ แล้วก็นี่ก็คือมุมเนี้ยเป็นมุมสี่แยกไฟแดง ว้าวว้าวคุณพิงค์ขับรถมือเดียวค่ะ โอเค ต้องช่วยหน่อยช่วยหน่อยอึบอึบ ค่ะ นี่ ขวามือก็เป็น ซูรุเมะนะคะ นี่บ้านคุณพิงค์ค่ะอพาร์ตเมนต์ในคนเช่านะคะ ก็จะมีร้านอาหารวันนี้ปิดวันอาทิตย์ร้านนี้ไม่ปิดนะคะ <laughs> มีทักทายนะคะ มีทักทายค่ะ ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เป็นมิตรวันจันทร์ค่ะ ทุกๆคน ค่ะ ร้านอาหารจีนค่ะ ร้านอาหารจีน แล้วก็ฟิตเนสใกล้บ้านนะคะ มีฟิตเนสนะคะ ลูกชายลัมโบกินี่ทำไมลัมโบกินี่ทำไมเสียงดังดัง เบิ้ลแล้วถีบด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาหยุดตรงนี้ก่อนเหตุผลเพราะว่ามันเป็น เอ่อสถานีรถไฟ นะคะ ใกล้ๆบ้าน หันไป ค่อยๆหัน ทางมานี่ค่ะ โอเค มีคนมานะคะ สวยงามค่ะ สวยงามมากเลย โอเค วันนี้อากาศดี ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อค่ะ โอเคค่ะ อึบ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  มันเป็นทาง slope นะคะ ทุกคนกะจะเบรกค่ะ โอเคค่ะ นี่คือเป็นทางล่องน้ำนะคะ ทุกครั้งที่จะพาลี่จังมาเดิน ตรงนี้ละค่ะ ค่อยๆหันนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นซากุระเรียงรายทอดยาวไปถึงสะพานนู่นก็จะเป็นซ้ายมือก็จะเป็นสถานีรถไฟเมื่อกี้ที่คุณพิงให้ดูนะคะอุ๊ยอากาศดีมากเลยค่ะ หน้าร้อนสามเดือนคุณพิงไม่ได้ออกมาทำคอนเทนต์เลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ แล้วมันก็ลำบากนิดหนึ่งเพราะว่าคุณพิงมือหนึ่งมันมันไม่ใช่จักรยานปั่นอะค่ะทุกๆคนไปกันต่อค่ะโอเคมีคนมาเดี๋ยวมันเป็นถนนวัดใจค่ะ ไปกันค่ะถนนวัดใจค่ะ ต่อค่ะต่อโอ้ยลัมโบกินี่ทำไมเสียงดังจังเลยเนี่ย ลูกชาย ไปค่ะไปค่ะ โอเคทุกคนคะที่ทางขึ้นไปนี่คือเป็นวัดนะคะ คุณพิงเคยทำคอนเทนต์แล้ว วัดนี้ก็สวยมากส่องลงมาโหวิวทิวทัศน์สวยมากค่ะ โอเค เราจะไป ถ้า เอฟ ซี คุณพิงน่าจะทราบว่าคุณพิงมาทำไม <laughs> มาซื้อเครื่องดื่มค่ะ <laughs> ไปกันค่ะ โอ้ลูกชายรู้สึกว่าจะเสียงดังมากเลย ไปกันค่ะ ไปกันค่ะอืมใกล้ถึงแล้วค่ะมีรถข้างหลังนะคะมีเรือได้ละถึงแล้วค่ะอืมทำไมแลมโบกินี่อย่างแพงหลายสิบล้านเสียงดังดังงงง <laughs> ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ <laughs> บ้านที่สองของคุณพิงค์นะคะ นี่ค่ะบริเวณรอบนะคะ เนี่ยโอกาซังจะมาเขาเรียกบิฮาบิลิภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยแปลว่ามานวดค่ะ มานวดนะคะ ทุกวันค่ะ แต่ก็จะมีวันหยุดอยู่นะคะ นี่ค่ะ ใกล้ๆบ้านเองค่ะ ไปกันค่ะ ลุยกัน แต่จริงๆแล้วไม่ทราบเขาให้อ๋อจริงๆเขาก็ไม่ให้ถ่ายนะคะทุกคน เนี่ยห้ามดูบุหรี่ห้ามกล้องห้ามสุนัขนะคะ แต่ เอ่อจริง เออใช่ค่ะ คุณพิงค์อาจจะอืมนิสัยไม่ดีค่ะ โอเคค่ะ ไปกันค่ะ แอบๆนิดนึงนะคะ ถ้าเขาเห็นแล้วคงไม่ดีค่ะ ทุกที่แล้วค่ะ อ๋อ เนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบสบายๆ แล้วก็เริ่มจะมีนาเบะกันแล้วค่ะทุกๆคน นาเบะก็คือหม้อไฟนะคะ ก็จะมีหลายรสชาติหลาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำซุปนะคะ เนี่ยกิมจินะคะ กิมจิ อ่าไปกันค่ะ แต่จริงๆคุณพิงว่า น่าจะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกดีกว่านะคะทุกๆคน เพราะว่า เขาห้ามจริงๆ เจอกันข้างนอกนะคะ ซื้อของเรียบร้อยแล้วค่ะทุกๆคน ตอนนี้ก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็ได้ของตามที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวไปกันลูกชาย Lamborghini คุโรจัง และกลับบ้านกันค่ะ เจอกันที่บ้านนะคะ ไปกันค่ะ กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน กลับบ้านกันนะคะ <laughs> ต่างคนต่างตกใจกันค่ะ เขาเป็นมอเตอร์ไซค์เราจักรยาน ค่ะ <laughs> โอ้มันเป็นทางลาดชันนะคะทุกๆคน ลูกชายดิฉันเสียงดังมาก ไม่ได้โมโหนะคะ ลูกชายดิฉันไม่ได้โมโหนะคะ เลยบ้าน เลยบ้านครับ เลยบ้านค่ะ กลับค่ะ กลับค่ะ กลับตัว ลูกชายกลับตัว ถึงบ้านแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่บ้านของคุณพิงค์นะคะ อพาร์ตเมนต์นะคะเป็นคนเช่าค่ะ โอเค นี่คือบ้านเรานะคะ เดี๋ยวมาจอดหน้าบ้านเพราะว่าแบตเตอรี่มัน <laughs> หนักมากค่ะ นี่ค่ะบ้านคุณพิงค์นะคะ นี่คือบ้านคุณพิงค์นะคะ ฮอดแล้วค่ะฮอดแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ สวนหย่อมที่น่ารัก กระจ้อยไร่กระจ้อยไร่สวนหย่อมค่ะ ถึงแล้วค่ะ ค่ะทุกๆคนก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงแบบปลอด <laughs> รอดปลอดภัยนะคะ <laughs> เพราะว่าทางบ้านของคุณพิงค์เนี่ยจะชันแบบนี้ค่ะทุกคนจะชันแล้วเวลาลงมันก็ จะแบบว่ารถเราอ่ะไม่ได้ปั่นนะคะ มันก็เลยแบบจะอันตรายหน่อยนะคะแต่จริงๆแล้วต้องใส่หมวกกันน็อกนะคะ เพราะว่าผิดกฎหมายด้วยค่ะ แต่คุณพิงค์ชอบอะไรที่มัน <laughs> ผิดกฎหมายค่ะ ค่ะก็นี่แถวบริเวณบ้านคุณพิงค์นะคะ นี่เพื่อนบ้านนะคะ นี่คือบ้านนะคะ โอเคค่ะ ก็ถึงบ้านกันแล้วก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามคลิปของคุณพิงค์บริเวณบ้านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังพลังใจให้คุณพิงค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ